ญินอัลคาบูสเป็นญินที่จะโจมตีขณะที่มนุษย์กำลังหลับ อาการของผู้ถูกโจมตีคือจะฝันว่ามีบางอย่างหนักๆกดทับหน้าอกจนเกือบหายใจไม่ออก และรู้สึกว่ามีบางสิ่งมาขีดขวางระบบทางเดินหายใจ จนกระทั่งไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้ เมื่อยินตัวนี้จากไปผู้ถูกโจมตีจะตื่นขึ้นทันที ด้วยความตื่นตระหนกและหายใจไม่ออก นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์ดังกล่าวว่าอาการอัมพาตจากการนอนหลับ แต่อิสลามบอกว่ามันคือยินที่โจมตีมนุษย์ขณะนอนหลับ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากการถูกยินตัวนี้โจมตีได้อย่างไร เราควรปฏิบัติตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราก่อนนอน ให้ปฏิบัติดังนี้ 1. อาบน้ำละหมาดก่อนนอน 2. ละหมาดฟัรดูทั้งหมดก่อนเข้านอน 3. ปัดฝุ่นบนเตียง3ครั้งก่อนนอน 4. อ่านซุบฮานัลลอฮ์33 ครั้งอัลฮัมดุลิลลิน33 ครั้ง และอัลลอฮุอักบัร34 ครั้ง 5. อ่านอายัตกุดซี 6. อ่าน3กุนคือกุนวันล็อกกุนฟาลัก กุนนาส 7. อ่านสุเราะห์อันมุน 8. นอนตะแคงขวา อ้างอิงจากหะดีษสุนันอิบนุมายะห์เนื้อหาบทความเศรษฐศาสตร์อิสลาม นอกจากนี้นักวิชาการศาสนายังได้ระบุอีกว่า ถ้าทำตามที่นบีบอกแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นหรือหนักกว่าเดิม ให้ผู้ที่ถูกโจมตีรีบปรึกษาแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองฉันและพี่น้องทุกท่านให้พ้นจากชัยฏอนมารร้าย อามีน